บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แบรนด์ซุปไก่สกัด โฟร์โมสต์ แคลซิเม็กซ์ อีซูซุ ดีแม็กซ์ โกซีรีส์ พี ที ที บี ไฟว์ Plus โรวิต้าเทสตี้ อีโน น้ำดื่มตราสิงห์ ภูมิใจเสนอ
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับวันนี้เดี๋ยวรอคุณติ๊กแป๊บหนึ่งครับแต่งหน้ายังไม่เสร็จมาสายอ้าว
กิ๊กกิ๊ก โอ้โห
เฮ้ยติ๊กติ๊กติ๊ก
อะไร
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย
ก็นั่นนะเด็กกำลังแต่งหน้าอยู่เด็
แล้วไง
แล้วก็ช่างแต่งหน้าเด็มันกระเทยอ่ะที่ก้อยเป็นลมชักกันเด็กำลังเขียนคิ้วอยู่ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้อย่างนี้เลยแล้วจะทาปากก็ปั๊บปั๊บปั๊บปัดมานี่ปัดมา
แล้วไง ทำไม อุ้ย โอ้ โห โอ้โหคนเป็นลมชักบางทีอันตรายนะท่านผู้ชมฮะ
เออตึกตึกเลยอ่ะ
คือบางทีอาจจะควบคุมอะไรไม่ค่อยได้นะ
เอ
เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอดีกว่าไหมเรื่องโรคลมชัก
อ ดีเลย ดีเลย
แต่ก่อนไป ล้างหน้าก่อนดีกว่าไหม
เช็ดหน้าเหรอได้เป็นรุ่นใหม่เหรอ
เออไหมเอออันนี้เออเช็ด
รุ่นใหม่เหรอเออรุ่นใหม่นี่ใช้ดีนะ
อืม
อ้าวกิ๊กไปไหนได้เออกิ๊กนี่
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้จะมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคลมชักกันครับ เราไปฟังรายละเอียดจากคุณหมอกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แพทย์หญิงอรพร สิทธิบุรณะ ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบประสาท
เมื่อสักครู่นี้ผมคุยกันฮะเถียงกันเกี่ยวกับเรื่อง
ช่างแต่งหน้าครับ
แต่งหน้าเป็นโรคลม
ไม่ลมลม
ค่ะ
ชักนะคุณหมอแ
ชักครับ
ค่ะ
ต่งหน้าแต่งหน้าอยู่
ปั๊บไปปั๊บเลยครับ
เกร็งไปเลยอย่างเงี้ยคุณหมอ
เอ่อ เป็นยังไงเหรอคะ หมดสติ
ไม่หมด
หรือ
ไม่
สติคุณหมอแต่ว่าตัวเขาเกร็งมากแข็งเกร็ง
ยังไง เป็นแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ไปอย่างเงี้ย ฮะ มันบังคับตัวเองไม่ค่อยได้เลยอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
หัวตกใจกันเลยอยากรู้ว่าโรคลมชักนี่มันคืออะไรฮะคุณหมอฮะ
ๆเหรอคะ คือโดยปก เอ่อ โรคลมชักนี่นะคะ เป็นโรคทางสมองที่รุนแรงชนิดหนึ่งอะนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยใช้คำว่ารุนแรงเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นเอ่อโรคที่รุนแรงใช่ค่ะใช่
มันเกี่ยวกับสมองเหรอฮะ โอ้ เอ้คุณหมอฮะเมื่อกี้คุณหมอบอกเกิดอาการของสมอง
ค่ะ
สมองมันยังไงนะฮะมันถึงผิดปกติที่ว่าเนี่ย
ค่ะ ในคนไข้ที่เป็นโรคลมชักนี่นะคะ มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามันมีการส่งกระแสประสาทเนี่ยออกมามากกว่าธรรมดา
ครับ
ก็เลยมีอาการของโรคลมชักเกิดขึ้น
กระแสประสาท
ออกมามากมากกว่าธรรมดา
มากกว่าธรรมดา
กระแสกระแสอะไรนะคุณหมอ
ค่ะ กระ เอ่อ เป็นกระ ลักษณะกระแสประสาทค่ะ
กระแสประสาท
กระแสประสาท
ที่
เหมือนกระแสไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ไหมคุณหมอ
ค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบก็ เอ่อ ในลักษณะเดียวกันก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ไอกระแสประสาทเลย นี่นี่สมองนะฮะ
ค่ะ
มันมันออกมาจากตรงไหนเนี่ยคุณหมอฮะ
ค่ะ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะของอาการโรคลมชักนี่เป็นแบบไหนนะคะนะ
ครับ
โอ้โหแล้วแต่ประเภทด้วย
ทีนี้เนี่ย ถ้าอาการของโรคลมชักเนี่ยออกมาในตำแหน่งที่ควบคุมการเคลื่อนไหว
ครับ
เช่น ควบคุมการเคลื่อนไหวของใบหน้า ก็อาจจะมีการเริ่มด้วยการกระตุกของใบหน้าก่อน
กระตุกที่หน้า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
อ๋อที่ผมเคย
อย่างนี้เออเออเออ
ใช่ค่ะเคยเห็นไหม
คนที่แบบ กระตุกอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
เออนี่กล้ามเนื้อมันคับใบหน้า
นะคะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ากระแสไฟฟ้านั้นมันมากเกินไปแล้วมีการกระจายทั่วไปทั้งหมดเนี่ยหลังจากกระตุกที่บริเวณใบหน้ามันก็จะมีการลามและกระตุกทั้งตัวและหมดสติได้
ครับ
หมด
นะคะ
อืม
สติเลยใช่ไหมฮะ
หมดสติได้เลย
อ๋อไอ้พวก
โอ้
นะคะ
ที่แข็งเกร็ง
อันตราย
ใช
แล้วก็งึกลงไปเลย
่ใช่ค่ะใช่
โรคลมชักนั้นถือเป็นโรคทางสมองที่รุนแรงชนิดหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งจะเกิดจากสมองนั้นเกิดการผิดปกติ ผลิตคลื่นไฟฟ้ามากเกินไป เลยทำให้สมองส่งกระแสมาสั่งการร่างกายมากเกินไปด้วยนั่นเอง ซึ่งถ้าสมองส่วนที่ควบคุมอวัยวะชิ้นใดเกิดการผิดปกติขึ้น อวัยวะชิ้นนั้นก็จะเกิดอาการชักขึ้นครับแต่ถ้าสมองเกิดการผิดปกติซะทุกส่วน ร่างกายก็จะเกิดอาการชักกระตุกทั้งตัว และหมดสติได้นั่นเองครับ
โรคลมชักนี่อาการในเวลาเป็นมันจะเป็นฉับพลันเป็นทันที
เป็นไม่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 มีอะไรบอกเหตุเลย
ไม่มีบ่งบอกเนาะ
คนไข้บางคนอาจจะมีอาการนำมาก่อนนะคะ แต่ว่าคนไข้บางส่วนก็
อ๋อ
ฮะ
ไม่มีอาการนำอยู่ๆก็มีความผิดปกติเลยทันทีนะคะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งความปกติของโรคลมชักเนี่ย
ฮะ
อาจจะนำไปสู่ความหมดสติ หรืออาจจะไม่หมดสติก็ได้ แต่อาจจะมีการรับรู้หรือการเคลื่อนไหวผิดปกติได้
อืม
เช่นมีอาการกระตุกนะคะหรือมีความรู้สึกแปลกๆเหมือนอะไรมาไต่ๆตามบริเวณลำตัว
ฮะ
การดมกลิ่นผิดปกตินะคะ
ฮะ
เป็นไปได้เหมือนกัน
ได้กลิ่นแปลกๆได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะได้กลิ่นคนเดียว เป็นลักษณะเป็นอาการหลอนของการได้
อ๋
รับกลิ่นแบบ
เหมือน
อครับ
นั้น
เหมือนกับหลอนนะ
ครับครับ อันนี้ถือเป็นกลุ่มของพวกลมชักด้วยนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มโรคลมชักอย่างหนึ่ง
คุณหมอเนี่ยมันไปยังไงมายังไงครับสมองคนเราถึงทำงานส่งกระแสไฟฟ้าผิดปกติอย่างนี้
มากเกินไปอะฮะ
มันอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะโดยปกติเนี่ยเรื่องของโรคลมชักนี่ก็จะเป็นได้ตั้งแต่ในช่วงระหว่างหลังเกาะหลังคลอดนะคะ
ครับ
หรือเป็นในช่วงระหว่างที่คุณแม่ตั้งท้องเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีความผิดปกติของสมองตอนนั้นแล้วก็ได้
อุ้ย
อ๋
นะคะ
เหรอฮะ
อ
นะคะในกรณีที่คุณแม่ไม่ดูแลรักษาตัวเอง อาจจะรับประทานสารบางอย่างนะคะที่เอ่อเป็นเป็นสารเสพติดนะคะ
ครับ
อืม
หรือว่าสูบบุหรี่ทานเหล้าไม่รักษาตัวเองนะคะก็
อืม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 
ซึ่งขณะมีครรภ์ด้วยอะไรอย่างนี้ไหมฮะอ๋อ
อาจจะทำ ใช่ค่ะนะคะแล้วเวลาคลอดบุตรออกมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอ่อเด็กมีการติดเชื้อนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
หรือว่าได้รับอุบัติเหตุในระหว่างการคลอดก็อาจจะเป็นจุดต้นกำเนิดของโรคลมชักตรงนี้ก็ได้นะ
เออ
อ๋
อืม
คะนะคะ
อ
กรรมพันธุ์นี่เกี่ยวไหมครับคุณหมอฮะ
กรรมพันธุ์ก็เกี่ยวนะคะ มีโรคลมชักบางอย่างที่สัมพันธ์กับกรรมพันธุ์ซึ่ง
พ่อแม่เคยเป็นปู่ย่าเคยเป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ อันนั้นก็จะทำให้มีอัตราเสี่ยงเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่เมื่อเด็กโตขึ้นนะคะในระดับที่เป็นผู้ใหญ่
ฮะ
สาเหตุของโรคลมชักก็อาจจะมาจากเรื่องของการติดเชื้อ มีฝีในสมองนะคะ
อุ้ยฝีในสมอง
เป็นไปได้ค่ะ
มันเกิดไงครับเนี่ยคุณหมอฮะ
ฝีในสมองนี่มันเป็นการติดเชื้ออาจจะจาก เชื้อแบคทีเรียธรรมดาก็ได้นะคะหรือว่าพวกวัณโรคอะไรหรือเชื้อต่างๆก็อาจจะทำให้เกิดฝีในสมองได้
โอ้โห โรคอันตรายมากเลยนะ
นะหรือว่า
ถึงตายไหมคุณหมอ
ถึงตายไหมถ้าเกิดว่าเป็นฝีในสมองนะคะแล้วไม่ได้รับการรักษาถูกต้องและติดเชื้อกระจายทั่วไปคนไข้ก็อาจจะเสียชีวิตได้นะหรือในคนสูงอายุเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมีเส้นเลือดอุดตันในสมองหรือเส้นเลือดแตกก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคลมชักได้เหมือนกัน
ครับ ฮะ โอ้โหแสดงว่าถ้าสมองเราเกิดมีอาการผิดปกติอะไรโรคอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสมองจะทำให้มีผลทางลมชักได้หมดเลย
มีผลได้
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเขามีอาการอย่างที่คุณหมอว่ามาหาแพทย์
ค่ะ
ตรวจเนี่ยนะฮะเขาตรวจอะไรบ้างครับคุณหมอ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองหรือที่เราเรียกกันว่า อี อี จี
ถ้ามีตรวจอย่างอื่นอีกไหมฮะ
นอกจากตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองแล้วเนี่ยเราก็จะมีการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของสมองนะคะที่เรียกกันว่า เอ็ม อาร์ ไอ
ช่วงหน้ากลับมาชมการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองและการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ที่คุณหมอบอกกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้พักสักครู่ก่อนครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณแบรนด์ซุปไก่สกัดก็คนมันพร้อมเอาดีได้ทุกอย่างดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวันแคลซิเม็กซ์แคลเซียมสูงวิตามินเคสูงเพื่อกระดูกแข็งแรง สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Gold Series ใหม่สำหรับชีวิตทุกดีไซน์ ดีเซลนวัตกรรมใหม่ พี ที ที บี ไฟว์ Plus ดีต่อรถดีต่อโลก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดเคี้ยวโปรวิต้าเทสตี้อร่อยดีมีประโยชน์
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองหรือที่เราเรียกกันว่า อี อี จี
ถ้ามีตรวจอย่างอื่นอีกไหมฮะ
นอกจากตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองแล้วเนี่ยเราก็จะมีการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของสมองนะคะที่เรียกกันว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะคะเพื่อที่จะดูว่ามันมีพยาธิสภาพในสมองหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นการตรวจเบื้องต้น
โอ้โหคุณหมอครับเรื่อง คลื่นไฟฟ้าผมถนัดครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ผม
เดี๋ยวผม
เมื่อก่อนจะจบวิศวะครับแล้วก็มาเรียนต่อสถาปัตย์แล้วก็เฮ้ย
จัดการเลย ครับ คลื่นไฟฟ้าเนี่ยผมชอบมากเลยคลื่นไฟฟ้าจี้หัวเลยครับคุณหมอ
อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองไง
เฮ้ยจะบ้าเหรอเฮ้ยต่อหน้าหมอนะมึงเล่นอย่างนี้เหรอเฮ้ยเก่งใจหมอไอ้บ้าเก่งใจนั่นนั่นนั่น
ตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง
โอ้เล่นอย่างนี้เหรอหมอหมอได้เหรอเนี่ย
คุณหมอครับ มันจะไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณหมอครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่รุนแรงขนาดนี้
โอ้โหวางเลยวางเลย
นะคะนะคะ
วางเลย
ไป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 ตรวจก่อนนะครับคุณหมอ
อ่ะไปไปไป ครับ
ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยว
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
กลับมานะคะค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยเอาไปเอานี้ไปด้วยสิแบต
อืม
หลังจากที่คุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วคุณติ๊กกลิ่นสีของเราก็จะเข้ารับการตรวจกันล่ะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณพยาบาลนะครับที่ดูแลเครื่องนี้
คุณทิพพิชาโสพลพยาบาล
คือเรียกเครื่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้เรียกเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองค่ะ
ว่าทำไมสายมันเยอะแยะอย่างเงี้ยครับ
ก็สมองเรามีหลายโลบนะคะ มีหลายกลีบหลายชั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้พวกนี้ติดติดตรงไหนบ้างครับเนี่ย
ติดตรงศีรษะเราหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมี
เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ตรวจสมองก็ต้องติดศีรษะสิคุณ
ก็รู้แล้วมันเยอะอ่ะ
ไม่ติดคุณจะบ้าเดี๋ยวก่อนอันนี้พอตรวจปุ๊บจะรับคลื่นไฟฟ้าจากสมองเราอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วรายงานไปที่ไหนฮะเนี่ย
อ่า มันก็จะแปลผลออกมาทางหน้าจอคอมเป็นกราฟ
ต้องนอนต้องหลับไหมฮะ
เอ่อ ไม่ต้องหลับก็ได้ค่ะ หลับตาอย่างเดียว
หลับตาอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องหลับไปเลย
รู้แล้วก็ได้ยินแล้วได้ยินเขาพูดแล้วแหละอย่าตบให้ผวาอยู่นั่นน่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
โอ้ยกะโหลกโอ้ยเอ๊ะกะโหลกถ้ากะโหลกเราหนามันจะได้ขึ้นไหมฮะ
มันก็ amplitude จะเตี้ยนิดนึงค่ะ
อ๋อเพราะกะโหลกหนา
ค่ะ
โอ้ผมเจ้าคุณพยาบาล
คุณว่าอยู่คณะไหนหรือเปล่าฮะ
อันนี้คุณติ๊กจะให้โกนผมด้วยไหมคะไม่ต้องนะคะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ฮะไม่ฮะ ไม่ฮะ
เมื่อพร้อมแล้วคุณติ๊กของเราก็จะทำการติดอุปกรณ์ที่ใช้ทำการตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าสมองหรือ อี อี จี ทั่วศีรษะทั้งหมด ยี่สิบห้า จุดด้วยกันครับ ซึ่งแต่ละจุดก็จะรับกระแสไฟฟ้าจากสมองส่วนต่างๆแล้วนำมาประมวลผลให้ทราบกันครับ
แต่ผมว่าตอนนี้นะฮะเราปล่อยคุณติ๊ก กับคุณพยาบาลนะฮะเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเจอนะคุณติ๊กนะ
ได้
ขอให้โชคดี
ได้
เมื่อติดอุปกรณ์เสร็จหมดแล้วก็จะเริ่มทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองของคุณติ๊กกันล่ะครับ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ทำเพื่อเช็คดูว่าคลื่นสมองของคุณติ๊กนั้นจะมีการตอบสนองที่ปกติหรือไม่นั่นเอง แม่แต่ดูท่าทางคุณติ๊กคงจะหลับลึกไปแล้วล่ะครับ
โอ้ย เรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวไปรอคุณกิ๊กข้างนอกดีกว่า มา
ลองติ๊กครับออกจากห้องนู้นมานะมาแล้วเรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องนั่งเลยไป
ฮะ
เอ็ม อาร์ ไอ ต่อมาเลย
เอ็ม อาร์ ไอ
นี่ไงห้องนี้ เอ็ม อาร์ ไอนี่
ทำไมอ่ะ
ครับคนไข้มา เอ็ม อาร์ ไอ ครับ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดก่อนไหมฮะ อ่าไปเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคุณติ๊กไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าผมคงเข้าตามต่อไปไม่ได้แล้วนะครับก็ เดี๋ยวรอคุณติ๊กอยู่แถวนี้ก็แล้วกัน
เมื่อคุณติ๊กเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็จะเริ่มทำการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อดูภาพสมองของคุณติ๊กกันล่ะครับ ซึ่งเจ้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นี้จะทำการสร้างภาพด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูง ดังนั้นคนที่ไม่ได้รับการตรวจจึงห้ามเข้าไปในห้องเด็ดขาดเพราะอาจเกิดอันตรายได้ ทีมงานของเราเลยต้องขอมาแอบถ่ายคุณติ๊กจากห้องควบคุมนี่แหละครับ
โอ้ยเรียบร้อย
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนั่น
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเจ็บไหมเจ็บไหมตรวจเจ็บไหม
ข้อ ไม่เจ็บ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 
ไอ้แปะแปะแปะหัวนี่เป็นไง
อันนี้ยี่สิบห้าจุด
อ่า
อ่าแล้วก็มาเจ็บตรงหัวใจเนี่ยแล้วก็อ่าแล้วตอนนั้นหลับเลย้ง่วงเลยหลับ
อ๋อแปะหัวใจด้วยเหรอ โอ ไม่ได้เจ็บปวดอะไร
ไม่เจ็บปวดอะไร
และไอ้ห้องนั้นน่ะเป็นไง
เข้าไปอะไร
เอ็ม อาร์ ไอ อ่ะ เอ็ม อาร์ ไอ
ไอไออุโมงค์ใช่ไหม
อุโมงค์อุโมงค์
อ่าอุโมงค์ก็เข้าไปก็เสียงมันวิ่ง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 ไปให้เติม
ดังไหมดังไหม
ดังก็ก็ดังนะแต่มันมีที่ใส่อุดหู
อ๋อแล้วมันน่ะ
ดังวิ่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 ง
หลังล็อกเคสตรา วิ่ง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  วิ่งไม่ตัดเลยอ่ะวิ่งไปไป ไม่ช่วยตัดเลยทางบ้านขำกันแย่เลย
เหรอ
ดังยังไงนะ
ดังวิ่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 ง
วิ่ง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  วิ่งไปไป ไป ไม่สนุกเลยเนี่ยทางบ้านขำกันจะแย่แล้ว
ไม่หรอกถ้าขำไม่ได้อายป่ะไม่อายเหรอวิ่ง ไปไปหาหมอเนี่ยไปดูว่าเป็นยังไงบ้างเออ
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งไม่ใช่วิ่ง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 
เอาละสิครับท่านผู้ชม ผลการตรวจของคุณติ๊กนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร ต้องรอติดตามชมกันช่วงหน้าสักครู่ครับ สนับสนุนโดยเมื่อมีอาการแน่นท้องท้องเฟ้ออีโนช่วยลดกรดเกินในกระเพาะอาหารอีโนคล้ายกรดลดแน่นเฟ้อ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
ตะลุยโรงหมอ หมอครับกลับมาแล้วครับ
เอาละค่ะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยครับคุณหมอเข้าไปในไอ้นี่เลยกลมๆ
ค่ะ
แล้วเข้าไปข้างในเลย
นั่นนั่นคือนั่นคือเอ็ม อาร์ ไอ
อันนั้นคือ เอ็ม อาร์ ไอ การตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ครับเขาบอก
อ่า
ห้ามคนอื่นเข้าไปเลยเออเพราะอะไรฮะแม่เหล็กมันดูดแรงมากเลยฮะ
อาจจะ ค่ะดูดแรงมากพวกนี้ดูดแรงมาก
อ๋อ
ต้องระวังมากเลย เพราะมันจะดูดออกมาจากร่างเลยแบบนั้น
อ๋อ อุ๊ย
ค่ะ ไม่ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียว อาจจะทำให้การทำงานของอ่า
หยุดไปอะไรเงี้ยฮะ
หยุดหรือว่าผิดปกติผิด
อ๋
อ
พลาดด้วยนะ
อ มี
ื
คะ
หน้าให้เอาออกหมดเลยไงแล้วมีใบนั่นด้วยว่าคุณนี่เป็น
ม ไม่แล้วแล้ว
อืม
ยังไงเคยแพ้
ให้กรอกด้วย
ต้อง
ยาอะไร
ให้
ระวัง
อย่างงี้ไหมอ่า
กรอกด้วย
ใช่
ดูผลหน่อยได้ไหมครับคุณหมอครับ
เอาละค่ะ เอ่อ ที่ส่งไปทำการตรวจเนี่ยมีอยู่สองอัน สองอย่างด้วยกัน
ครับ
ฮะ
ครับ
ด้วยกันนะคะ อันแรกนี่ก็คือการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองนะคะ
ที่มีไอ้จุดจุดจุดติดติดยี่สิบห้าจุดใช่ไหมครับอ่าครับ
ใช่ค่ะนะคะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ดีนะคะ
อืม
อยู่ใน เอ่อ เกณฑ์ปกติดีนะคะไม่พบว่า
ครับ ครับ
ถ้า
มีคลื่นของโรคลมชัก
ถ้าถ้าคนเป็นโรคลมชักมันจะมีคลื่นเป็นยังไงฮะคุณหมอ
ค่ะมันจะเป็นลักษณะ เอ่อ ที่มีคลื่น เอ่อ ตัวคลื่นเนี่ยมันจะค่อนข้างแหลมนะคะ แคบแหลมแล้วก็สูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วเวลามันเป็นคลื่นเนี่ยเราจะไม่ได้เจอ
อ๋อปรี๊ดปี๊ดขึ้นมาเลยเหมือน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 แบบแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคุณหมอ
ขึ้นแบบนั้น ค่ะ ลักษณะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงก็คืออย่างเช่นกรณีของคลื่นหัวใจ
เออเหมือนขึ้นแผ่นดินไหวเงี้ย ครับครับ
เพราะเราทำการตรวจคลื่นสมองพร้อมๆกับคลื่นหัวใจนะคะ
เอาที่มันวางอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ ใช่ ถ้าเกิดว่าเห็นเป็นคลื่น เอ่อ โรคลมชักก็จะเห็นเป็นลักษณะ เอ่อแหลมแบบนี้
แหลมแหลมอ๋
ปี๊ดขึ้นมาอย่างนี้เลย
ได้ แล้วก็จะพบว่าคือ
อ
เอ่อ มันจะมี เอ่อ ในหลายๆตำแหน่ง
อื
พร้อมๆกันเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะคะ
ม อันนี้คือ อี อี จี อะไรนี่ใช่ไหมฮะอ๋อแล้ว
อันนี้คือ อีอีจี นะคะ
เอ็ม อาร์ ไอ นะคุณหมอฮะ
อ่า เอ็มอาร์ ไอ นะคะ คุณ
เอ็มอาร์ ไอ นี่คือเข้าไปในอุโมงค์ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ เพื่อที่จะดูว่ามีความผิดปกติของพยาธิสภาพในสมองหรือเปล่านะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นอ่าสอง sequence ด้วยกันก็คือเป็นคนละลักษณะนะคะ
ครับ
หมอจะให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยการเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กเนี่ยเราจะดูภาพของความผิดปกติโดยตัดในลักษณะเป็นการตัดขวางแบบนี้นะคะ
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
จาก
อ๋อ
อืม
ฐานสมองนะคะ ขึ้นไปจนกระทั่งถึงบริเวณส่วนบนของสมอง
ครับ
ครับ
อ๋อ
ตรงบริเวณ
รูป
เหรอ
นี้
รูปนี้อยู่แถวๆประมาณไหนครับคุณหมอฮะ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณฐานสมองนะคะ
แถวนี้
อ๋
ค่ะ
อืมแนวนี้แนว
นั้นจะเห็นว่า
อ
นี้แนวนี้
อันนี้คือส่วนของจมูกนะคะ
ตัดขวาง
ครับ
และอันนี้ก็เป็นหูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณของช่องโพรงกระดูกของจมูกบริเวณนี้นะคะ
ครับ อืม
อ๋อ
หมอก็จะไล่ตัดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะส่วนใหญ่ปกติสมองเนี่ยจากรูปนี้ก็จะเห็นว่าสีมันจะเทาๆนะคะ
ครับ
ครับครับ
เราก็ยังไม่เห็นว่ามีลักษณะของก้อนเนื้องอกนะคะ หรือความผิดปกตินั้น
อุ้ยลูกตาลูกตา
นะคะ
ตาปวด
ลูกตาคุณหมอฮะ
นะคะ อันนี้ก็คือส่วนของลูกตานะคะ
อุ้ย
นะคะค่ะอยากจะให้ดูสมองส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่เรามักจะดูบ่อยๆนะคะ
ครับ
เพราะมีคนไข้บางคนที่มีการเหี่ยวของสมองบริเวณนี้เนี่ยแล้วสัมพันธ์กับการเกิดโรคลมชักเวลามีไข้ในวัยเด็กนะคะ
ไหน
อืม
แล้วก็อาจจะนำไปสู่
อ๋อเด็กๆเวลาไข้สูงๆแล้วเด็กจะชัก
ใช่ค่ะค่ะนะ
อ๋อครับ
อ๋อ
บริเวณที่
อ๋อนี่นี่ถ่ายจากไหนมาเนี่ยคุณหมอฮะ
อันนี้ก็คือเรื่องของถ่ายที่สมองเหมือนกันแต่ว่าตัดแบบนี้ค่ะตัดผ่าน
ด้านหน้าเลยฮะ อ๋อ
อ๋อ
แบบนี้นะคะ นะคะดังนั้นเนี่ยส่วนที่เราอยากจะดูที่สุดก็คือตรงบริเวณที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ
โอ้
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นนะท่านท่านผู้ปกครองนะผู้ปกครองนะมีลูกต้องเขาคุณหมอถึงบอกว่าให้พยายามดูเรื่องของความร้อนของลูกนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อย่าให้ลูก
เวลาที่เด็กเล็กๆถ้าตัวร้อนเนี่ยจะต้องเอ่อรีบเช็ด
ตัวร้อนสูง
ระมัดระวังเลยนะอ๋อครับ
ตัว นะคะแล้วก็เอาไข้ลงเพราะว่าเวลาไข้ขึ้นสูงเนี่ยเด็กจะชักได้
อืม ฮะ
นะคะ
นี่แหละพอไข้ขึ้นสูงเด็กชักมันจะมีผลมาถึงตอนโตได้คุณหมอฮะทีนี้คำถามผมคือว่าโรคลมชักกับลมบ้าหมูมันเหมือนกันไหมฮะเนี่ยหรือว่ามันต่างกัน
อ๋อ
ค่ะเอ่อ
อะไรรุนแรงกว่ากัน
ค่ะ
ครับ
โรคลมบ้าหมูเนี่ยนะคะ
ครับ
ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยจะเข้าใจว่าเป็นโรคลมชักประเภทที่ชักกระตุกทั้งตัวแล้วมีอาการหมดสติ
ครับ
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 นะคะ
อืม
แสดงว่าเป็นประเภทหนึ่งของลมชัก
ถูกต้องค่ะใช
อื
่
อืมหมอฮะทีนี้ถ้าถ้าชักบ่อยๆแล้วเราปล่อยทิ้งไว้ไม่ไม่มาพบแพทย์ไม่อะไร
ม
ค่ะคือเวลาที่คนไข้ชักเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเอ่อชักที่มีอาการหมดสติใช่ไหมคะ
อันตรายไหมฮะ ฮะ ฮะ
ครับ
บางครั้งคนไข้ไม่ทราบว่าตัวเองชักใช่เอ่อในช่วงนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะทั้งต่อตัวเองแล้วก็เอ่อต่อคนรอบข้าง
อืมก็คือว่า
ครับ
ใช่ไหมคะ
มันมันกระตุกเกร็งไปคนไม่รู้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งเราพบว่าในเด็กซึ่งเซลล์สมองเนี่ยอาจจะยังเจริญไม่เต็มที่มีอาการชักบ่อยๆทุกครั้งเนี่ยเซลล์สมองก็จะมีการตายนะคะดังนั้นเรา
ฮะ
อ๋อ
โอ้
พบว่าในเด็กเล็กๆโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะถ้ามีอาการชักบ่อยๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่สมองเสื่อมหรือเอ่อความรู้สึกนึกคิดที่ไม่ดีเท่าที่ควร
ฮะฮะ อ๋อ ฮะ
อ๋
อืม
นะคะอันนั้นก็เป็นไปได้
อครับครับ
แสดงว่าพ่อแม่ต้องหมั่นสังเกตอาการลูกแต่ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กเป็นทารกแล้วเป็นเบบีนี่ก็คืออย่าให้เขาเอ่อต้องดูแลเขาว่าอย่าให้เขาเป็นไข้เป็นอะไรสูง
ค่ะนะคะนี่สำคัญ
ป้องกันดีกว่า
ถูกต้องค่ะใช
ป้องกันอยู่ดีก่ว่าไปให้เขาเป็นแล้วก็มาตามแก้ไขซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่โอ้โหวุ่นวายนะคุณหมอ
ให้เกิด
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ โอ้วันนี้ได้รู้เรื่องราวนะตั้งใจมาคุยคุณหมอแค่เรื่องลมชักว่าอยากรู้แต่ว่า
อืมกลายเป็นมีเรื่องราวอื่นเข้ามาทำให้เราเออ
เอ อนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะฮะขอบคุณครับคุณหมอ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ครับคุณหมอครับ
ยินดีค่ะนะคะยินดีค่ะ
ครับไป เราไปกันดีกว่า
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์พอสมควรนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยิกยิกยิกเด็กชักอ่ะ
เด็กชักแล้วไงอ่ะ
โอ้โหชักแล้วก็
ไปช่วยเปล่า
ช่วยเด็นี่ไงช่วยไงนี่ไงหยุดเลยเด็กชักชึบโอ้พอได้ได้หยุดปุ๊บนะเด็กร้องไห้เอ๊ะเราก็งงว่าเด็กชักแล้วทำไมไปช่วยร้องไห้
หยุดไหม เอาละครับไปกันใหญ่แล้ว
เอ๊ะ
ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอ๊ะทำไมอะเพราะอะไรอะเออ เออไม่เล่น เอาแล้วเอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วเอาแล้วเรื่องใหญ่แล้ว เอาแล้วเรื่องใหญ่แล้ว
ตะลุย ตะลุย ตะลุยโรงหมอ